มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะแกงให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นสภาพไหน ตอนนี้แบบกลิ่นหอมมาเต็มครับมาเต็มมาเต็ม
หอมมาก
ถ่ายนะจ๊ะ ชิมชิม
อร่อย อร่อย
ย้อน
ออกค่ะ ออกมาใหม่ๆเลยค่ะ เป็นกิโลก็มีนะคะ
มันบ่มีผู้ใดแกง
กิโล หาสสิแกงให้
มาเบิ่งซื่อๆ
มีเตามีหม้อเรียบร้อยเดี๋ยวจะแกงให้ก็ได้
ข่อยเป้า อ่ะลองอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยค่ะ อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อ่ะ เอาเอาเอา
พี่เอาสองอันสามร้อยเลย ลดให้
ดีกว่าฮะ
หนูไม่ได้ขายหลาย หามาได้จะไม่ได้ขาย เป็นตะอุกอ่างเอา
แกงเป็นบ่เนาะบัดเนี่ย
เป็นไอเอ้ย
คือแกงที่เทื่อ
ใส่น้ำหน่อยๆเลยจ้ะ
แกงแกงแนวไหนเลยมันของแกง
ล้างล้างล้างแล้วก็เอาใส่น้ำนิดเดียว
อ๋อ
แล้วก็
แล้ว
ใส่ตำแจ่วเอาปลาแดกแจ่วเกลือใส่ธรรมดาเลยแล้วกัน
อ๋ออันนี้เฮ็ดเพื่อน
เอาเอาเอาต้มออกเนาะ
อันนี้เฮ็ดแกงป่าแบบลาวๆนี่วะ
ใช่ แมนจ้า
โอ้
คั่วก็ได้ผัดกะเพราก็อร่อยนะคะพี่ เดี๋ยวเทให้ดูเลย
โอ้
สามร้อยได้ตั้งหลาย
ก็มาแวะซื้อเห็ดครับเพราะว่า
อันนี้เผื่อจะแกงนะคะ
เอ้าแกงใส่ยัง
ส้ม
มันใบใบยัง
ใบออบแอบจ้ะ
ใบอบแบบเป็นแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ เป็นส้มมันจะมีเฉพาะหน้าเห็ดแกงใส่เห็ดของคู่กันจ้ะ
อ๋อ โอ้เอาใส่เห็ดแนวนี้วะ
ใช่ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวนะคะพี่
โอ้
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะแกงให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นสภาพไหน เพราะว่ายังไม่เคยแกงเห็ดเผาะสักทีพอดีผ่าน ตอนแรก กะว่าจะไปลองลงหาแต่คิดว่า ทั้งวันก็คงไม่เจอซื้อแบบนี้ดีกว่า
จ้างหาก็ได้ได้เขาบรู้ว่าที่มันออกก็ไม่รู้นะไม่ได้นะคะ
อ่า อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีเชื้อมันอะนะ
ก็ตอนนี้ได้เห็ดแล้วเดี๋ยวก็ไปบ้านครับเดี๋ยวไปถึงบ้านจะไปแกงเห็ด ก็กินของที่ อยู่ใต้ดินนะครับก็ต้องล้างกันหน่อยนะครับ ต้องล้างเอาดินที่มันติดเห็ดออกก่อน ก็จะล้างจนกว่าเขาจะสะอาดนะครับ พอ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องแกงนะครับผมก็จะใช้หอมแดงกับพริกสดนะครับตำโขลก ให้ แค่พอบุบๆนะครับไม่ต้องกับถึงละเอียดมาก ก็จะเอาใส่เครื่องแกงนะครับก็ใส่ในหม้อ แล้วก็ผมจะใช้เกลือนะครับปรุงรสให้มีรสชาติเค็มแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ
กินกระทะ
ใส่น้ำปลาแดกปรุงรสลงไป
นี่เอาแก้วนี่ไปด้วยเนี่ย
ดูว่า ใส่มากอร่อยมาก
เอาน้ำแช่ด้วยเด้อ
ใส่น้อยอร่อยน้อย แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับผงนัว พอ สักหน่อยสักหน่อย ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยไม่ใส่ไม่อร่อย ครับอันนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ ใส่เห็ดลงไป ที่เราล้างไว้ ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับให้เห็ดสุก แล้วก็จะชิมรสชาติอีกหนึ่งครั้งจากนั้นก็จะใส่ ใบออกแอปนะครับที่เขาแถมมา แล้วก็ใส่ผักคุณตู แต่ว่าถ้าเกิดใส่แป๊บเดียวมันอาจจะไม่เปรี้ยวนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เลย ไปนี่ใส่ทั้งกำ เขาเรียก อ่าพ่อครัวภาษาขี้ข้านใส่ทั้งอย่างนี้เลย พอ พอแกงเดือดแล้วก็ใส่ผักคุณตูลงไปนะครับปิดท้ายเพื่อเพิ่มความหอม
อร่อย
โอ้คราวนี้แบบกลิ่นหอมมาเต็มครับมาเต็มมาเต็ม
หอมมาก
ถ่ายนะจ๊ะ ชิมชิม อืม
แซ่บนัว
สุดยอดแซ่บนัว กินข้าวดีกว่า โอเคเรียบร้อย
รู้ยังไง
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอาออก
เหมือนของแท้เลยวะ
อันนี้ก็พอ อันนี้ก็เป็น เห็ดเผาะนะครับที่ซื้อมาจากภูพานเมื่อวานนี้นะครับ
หนูกินข้าวด้วยช้อนส้อมของอา
นี่ อันนี้ก็จะเป็นนักชิมนะครับกำลังจัดแจง วันนี้ก็กินแบบกินง่ายอยู่ง่ายครับ ก็จะมี อันนี้ผัด ผัดหอยโข่งทะเลนะครับที่ซื้อมาจากจันทบุรี โหอันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวนะครับเป็นของ ซี พี เลยนะครับ ไข่คัดพิเศษ ก็อยู่บ้านๆอันนี้จะบอกว่าแซ่บขนาด ก็กินกินข้าวง่าย เที่ยงแล้ว <laughs> หืม แซ่บขนาด
ภาษาอีสานกับภาษาเหนือปนกันนะเมื่อกี้
อืม ภาษาเหนือเขาจะพูดว่า ล้ำแต่แต่ล้ำแต่แต่
พอเนาะ
อืมแล้วก็ อีสานก็แซ่บอีหลีอีหลี ก็ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ครับเป็น เห็ดเผาะเห็ดเผาะนะครับที่ออก ช่วงแรกๆเลยนะครับของฤดูกาล ก็ตอนขี่รถผ่านภูพานเนี่ย มันจะเห็นคนเขาจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปเก็บเห็ดกันเนี่ยเยอะมาก ขากลับก็เลยแวะซื้อนะ แล้วก็เป็นเห็ดที่ ออกใหม่แล้วก็อร่อยด้วยครับช่วงนี้ ก็ล่ำลาบรรยากาศกินแกงเห็ดวันนี้นะครับ บอกได้คำเดียว
แซ่บอลีเดอร์ อร่อย เอา
อืม
แซ่บอีหลี
ก็อันนี้เป็นมะม่วงที่ น้องเขาตัดมาฝากนะ ตอนกลับจากนครพนม ก็เดี๋ยวจะมาทำน้ำพริกปลาหวานครับ
ที่มีหูอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น กะละแมน้ำอ้อยนะครับ ที่ซื้อมาจากจันทบุรี ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นส่วนผสมหนึ่งนะของน้ำพริกปลาหวานนะครับ นี่ แล้วก็จะใส่น้ำปลาแดก ปรุงรสด้วย นี่เป็น กะละแมน้ำอ้อยครับตอนนี้ผมใส่น้ำปลาร้าปรุงรสไปแล้วแล้วก็เดี๋ยว พอพอกวนให้เขาเป็นน้ำเหนียวๆเสร็จเนี่ยก็จะมาใส่กุ้งนะครับใส่กุ้ง ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่หอมซอยลงไป นี่ก็จะใส่น้ำปลานะ น้ำปลาก็ ซื้อมาจาก ชุมชนขนมแปลงนะครับ แล้วก็ กะละแมน้ำอ้อยนะครับตัวนี้ก็ มาเคี่ยวเพื่อจะทำน้ำพริกปลาหวานจิ้มกับมะม่วง ตอนนี้ก็เคี่ยวจน กะละแมละลายนะครับพอแช่เย็นไว้ แก๊สครับ สีน่ากิน เค็มไม่ต้องกลัวกุ้ง แล้วก็เป็นกุ้งขี้คุยนะครับ หรือว่ากุ้งฝอยนั่นเอง ใส่ไปเพื่อความสวยงาม ตามด้วย ตามด้วยพริกป่นนะครับถ้าไม่มีพริกป่นเราก็สามารถใช้พริกผงแทนได้นะครับ ก็ใส่พอประมาณครับเดี๋ยวจะเผ็ด โอ้ด้วยความที่ว่าไอ้ เอาเผ็ดแล้วนะ พริกอันนี้เผ็ดมาก อ่าใส่มาเลยใส่มาเลยถ้ากุ้งไม่พอได้ใส่เพิ่ม อืม อืม กุ้งเราก็มีเยอะแยะ ใส่หอมลงไป เราก็จะได้ น้ำ น้ำพริกปลาหวานนะครับ แสนแซ่บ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  โอ้ยน้ำลายแตกจวก นะครับ กะละแมน้ำอ้อยที่ใช้มาทำน้ำพริกปลาหวาน โห โอ้โหอร่อยแน่ๆ ปิ้ว อืม อือหือ อือหือ เสียวเว้ยเสียวมือเว้ย กะว่าวันนี้ไม่เข็ดฟันไม่เลิกลา
ไม่ต้องถ่ายฉันดอก
มา อ้าว พ่อยังหั่นไม่เสร็จ
แล้วก็จะหั่นหั่นไปกินไปแล้วกัน กินแค่นี้ไปก่อนมา เดี๋ยวชิมชิมสัก ก่อนก่อน นะโอ้โห อืม อืมอร่อย
ย้อนแสง
เอาตรงอร่อย แปลกเลยนี่เป็นคนที่ทำอะไรกินก็อร่อยอ่ะ อืม เสร็จแล้วมันมันหนืดพอดีเห็นไหม ฮะ พอจิ้มลงไปปุ๊บมันติดเลยนะทั้งสองด้านเลยอ่ะ ด้วยความที่ว่ามันมันเป็นน้ำอ้อยเนาะ น้ำอ้อยที่เขาทำให้มันเหนียวจนจะเป็นกะละเป็นกะละแมเนี่ย มันก็ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับที่เราใช้น้ำตาลปี๊บนะ มันจะมี รสชาติแบบ หวานๆแล้วก็หอมๆ แล้วมะม่วงเนี่ยก็กรอบมาก อร่อย คือไปเที่ยวมาวัตถุดิบ ไอ้ของที่เราซื้อมามันเหลือไงก็เอามาทำเป็น วัตถุดิบในการ ปรุงแต่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ อร่อยครับ
แซ่บ
กินอย่างเดียว
เป็นไงลูก อร่อยไหม
อร่อย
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 <laughs> ยอด
ถ่ายทำไม
โอ้โห แต่ว่าเหมือนเหมือนมะม่วงเหมือนมะม่วงไม่เปรี้ยว
อืม
ตอนแรกนึกว่ามะม่วงเปรี้ยว ไอ้มะม่วงของเรา ไอ้ อันเนี้ยมันเปรี้ยวไหม
ม่วงอะ
แต่ว่ามันคงจะสุกแล้วแหละ
อืม มันก็เปรี้ยวอยู่พอมันเจอเนี่ยมันก็เลยแบบ รู้มันว่าไม่เปรี้ยว
นะ อ๋อใช่เหรอ
เปรี้ยวอ่อน
อืม บวกกับน้ำปลาใส่ไม่เยอะน้ำปลากับปลาร้าเนี่ยใส่ไม่เยอะ เสร็จแล้วมันจะมีกุ้งฝอย กุ้งฝอยมันจะมีรสเค็มหน่อยๆมันพอดีเลย
นัว
นัว เฮ้ยลืมใส่ผงชูรส
ๆใส่เลย
<laughs> ไม่จำเป็นละ
แค่นี้มันก็อร่อยแล้ว
ไม่จำเป็นละ กินครับกินกันครับ
อุ๊ยอ้าว ลงไปซะเยอะเชียว
ทั้งสองด้านเลย
อืม
ปิดซะ แล้วก็ถ่ายโทรไปหาอามึง